สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับอีบอนรีวิวเพื่อนๆรู้กันไหมครับว่า Charlie Puth นักร้องเจ้าของเพลงฮิตอย่าง We Don't Talk Anymore เคยถูกเหล่า Belieber รุมด่ายับเลย เพราะดันไปมีเรื่องกับ Justin Bieber ซะงั้น ซึ่งการกระทำครั้งนั้นของชาลีเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าไม่ให้เกียรติจัสตินเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปค้นหาคำตอบว่าทำไม Charlie Puth ถึงต้องมีเรื่องกับ Justin Bieber เรื่องนี้จบลงได้ยังไง ปัจจุบันทั้งสองคนยังพูดคุยกันอยู่ไหม กดไลค์กดติดตามและไปฟังพร้อมกันเลยครับ ในปี 2016 ขณะที่ Charlie Puth กำลังแสดงคอนเสิร์ตที่เมืองดัลลัส จนกระทั่งถึงคิวเพลง We Don't Talk Anymore ซึ่งณตอนนั้นถือว่าเป็นเพลงที่ดังเป็นอย่างมาก และขณะที่ชาลีกำลังร้องเพลง เขาก็ได้ปล่อยคำสบถออกมาว่า Fuck you Justin Bieber ไอ้ Justin Bieber ทำเอาผู้ชมที่ดูคอนเสิร์ตอยู่ณตอนนั้น ถึงกับพากันตะโกนรับด้วยความสะใจ
Fuck you, Justin Bieber.
ซึ่งสาเหตุสำคัญของการด่าจัสตินด้วยความสะใจของ Charlie Puth ครั้งนี้ คงจะเป็นอะไรไม่ได้ ถ้าไม่ใช่ Selena Gomez อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเพลง We Don't Talk Anymore เป็นเพลงที่ชาลีและเซเลน่าร้องด้วยกัน และณวันนั้นเวลานั้นจัสติน บีเบอร์ก็ได้เลิกกับเซเลน่าไปแล้ว ก่อนที่จะกลับมาหากันอีกในปีถัดมา และเพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมพี่ชาลีถึงต้องพูดและด่าอย่างนั้นกับจัสตินด้วยล่ะ มีปมอะไรกันหรือเปล่ามาดูกันว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ Charlie Puth ก็ได้รีบโพสต์ทวิตเตอร์ขอโทษจัสตินเป็นการใหญ่เลยครับ ว่าสิ่งที่ผมได้พูดไปในคอนเสิร์ตเมื่อคืนเกี่ยวกับจัสตินมันเป็นแค่เรื่องขำขัน อย่างไรก็ตามสิ่งที่พูดออกไปไม่ได้หมายความอย่างที่ทุกๆคนเข้าใจนะครับ ผมเป็นแฟนคลับตัวเป้งของจัสติน ผมไม่มีอะไรเลยจริงๆ นอกจากสิ่งดีๆที่จะพูดเกี่ยวกับตัวของเขาและเพลงของเขาเท่านั้นเอง แต่หลังจากนั้นไม่นานโพสต์ทวิตเตอร์ของ Charlie Puth ก็ถูกลบออกไปจากสารบบของทวิตเตอร์นะฮะซึ่งก็ไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัดว่าทำไมถึงต้องลบ ในความคิดของผมนะ ชาลีเขามีโอกาสได้ร่วมงานกับ Selena Gomez และมันก็เป็นปกติธรรมดาครับที่คนที่ร่วมงานกันเนี่ยจะผูกพันและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันเป็นธรรมดานะครับ ไม่ได้หมายถึงกรณีชู้สาวอย่างเดียวนะครับ และตอนนั้นเองเนี่ยจัสตินและเซเลน่าเนี่ยก็เลิกกันด้วยเรื่องราวที่มันไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ครับ ประกอบกับตอนที่ Charlie Puth กำลังร้องเพลง We Don't Talk Anymore ที่ featuring กับ Selena Gomez พอดีทำให้สัญชาตญาณของความเป็นศิลปินที่ต้องการ entertain คนดูเนี่ยผลักดันให้เขาต้องพูดคำคำนั้นออกมานะครับ Fuck you Justin Bieber หลังจากนั้น Charlie Puth ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเขารู้สึกเสียใจที่ได้พูดแบบนั้นไป และยังบอกอีกว่าจัสตินก็ไม่ได้คิดอะไรมากเกี่ยวกับเหตุการณ์ครั้งนี้เลย ทั้งสองคนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน จัสตินเองก็โพสต์ลง IG ว่าชอบเพลง Attention ของชาลีแม้กระทั่งจัสตินเองก็ได้ขอให้ชาลีโปรโมทอัลบั้ม Change และชาลีเองก็ไม่พลาดที่จะโพสต์โปรโมทด้วยความยินดี และเมื่อไม่นานมานี้ Charlie Puth ก็ถูกจัสติน บีเบอร์อำจนเสียทรงไปเลยนะครับ เกี่ยวกับเหตุการณ์เมื่อปี 2016 โดยเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2022 จัสตินก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอที่ The Kid Laroi กำลังเฟซไทม์พูดคุยกับ Charlie Puth จากนั้น The Kid ก็ยื่นโทรศัพท์ให้กับจัสตินเพื่อให้ทักทายกัน ซึ่ง Justin Bieber ก็ชิงเปิดประเด็นก่อนเลยว่า พวกเราไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องราวเมื่อหลายปีก่อนจริงๆนะ ที่นายด่าฉันว่า fuck you บนเวที ซึ่งนั่นก็ทำให้ชาลีหัวเราะด้วยความเคอะเขิน จัสตินก็ขยี้ต่อไปว่า ฉันไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเลยนะ บอกตรงๆ ชาลีถึงกับเวอร์นะครับ เขาก็ตอบว่า เดี๋ยวนะ นี่นายกำลังพูดถึงเรื่องเมื่อ 6 ปีที่แล้วแล้วเหรอ มันเป็นแค่เรื่องล้อเล่นเองนะ จัสตินเพิ่มความตึงเครียดไปด้วยการบอกว่า มันทำร้ายความรู้สึกฉันนะ สถานการณ์ตอนนั้นทำให้ชาลีต้องบอกกับจัสตินว่านายจะซีเรียสไม่ได้นะ มันไม่ใช่ความจริงเลย อย่ามาทำเรื่องเล็กให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ดิวะ จัสตินถามว่าทำไมต้องด่ากันด้วย ชาลีก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนตลกและเป็นคนชอบแซะคนอื่นไปเรื่อยแหละ และเมื่อสถานการณ์ดูเหมือนจะตึงเครียดมากขึ้นนะครับ จัสตินก็ได้ตัดสินใจยุติการแสดงด้วยการหัวเราะด้วยความสะใจ เพราะได้แก้แค้นชาลีสักที
Well, I don't appreciate it.
แสบเหมือนกันนะเนี่ยผมว่าเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้แชร์กันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามไอ้บอนรีด้วยนะฮะ วันนี้ผมไปแล้วนะบ๊ายบายครับบ๊ายบาย